ครับสวัสดีครับพบเจอกับลุงอิฟอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงอิฟก็จะมาพามารับของรางวัลนะครับ การแข่งขัน FIFA Online 4 Super League Season 3นะครับวันนี้เป็นวันที่3นะครับมีทั้งหมด4คู่นะครับ แล้วก็ลุงอิฟก็จะพามารับ Item Code นะครับที่แอดมิน GM นะครับได้แจกในไลฟ์สดนะครับทั้งในทางช่องทาง YouTube และทาง Facebook นะครับเข้าไปกันได้นี่นะครับแล้วก็ search FIFA Online 4นะครับแล้วก็นี่จะมีแบบสดนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้จะตัดภาพไปที่เว็บไซต์นะครับ เพื่อจะไปเข้าไปเติม Item Code ที่ Redeem นะครับผมไปครับ นี่นะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ FIFA Online 4 Redeem นะครับ เราก็กดใส่ เราใส่ ID นะครับผม โอเคนะครับ หลังจากเรากรอกโค้ดแล้วเราก็กดใช้งานรหัสนะครับผมเราก็จะได้ของนะครับนี่ไงเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ล็อกเอาเข้าไปในเกมครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือของที่ได้มาจากการแข่งขัน 2 วันนะครับ ผมนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นะครับ